<laughs> คนยังไงให้เป็นไว้ โอ้โห <laughs> ด้านนี้เราจะเกรียมไปหน่อยหนึ่งนะ แต่ว่าก็พอได้ค่ะ โอ้ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันเอ่ยจีรัณทำอะไรครับ
ทำแบบ
ไข่เจียวปู นี่อะไร
ไข่
ไข่อะไร
ไข่เจียว
ไข่ไก่ไม่ใช่ไข่เจียว ไข่ไก่กี่ฟองครับ
เสีย
สี่ฟองครับ แล้วก็อันนี้คือเนื้อปูนะคะ ถุงนี้สามขีดนะคะ เป็นก้ามปูนะคะ จิมซื้อมาแบบที่เขาแกะเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาแนะนำส่วนผสมกันก่อนเนาะ ก็จะมีไข่ไก่นะคะสี่ฟอง มีเนื้อปูสามขีดนะคะ อันนี้ไปทำมื้อหลังนะคะ วันนี้ใช้แค่สามขีดก็พอ อันนี้เก็บไว้ก่อน มีนมสดนะคะ นมสดจืด นมวัว แล้วก็มะนาวสดนิดหน่อย เราจะเอาไว้บีบผสมกับไข่นะคะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะคะ มีน้ำมันพืชสำหรับใช้ทอด ส่วนผสมแค่นี้ค่ะง่ายๆ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวมาเติมไข่กันเลยครับ
อ่ะ เตรียมไข่ไก่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้จีรัณคนไข่เนาะ อ่ะ จีรัณคนไข่ให้คุณแม่ครับ
สอง
แล้วก็ฟองที่เท่าไหร่
สาม
สาม ฟองที่เท่าไหร่
สี่
สี่ฟอง
ดีไหม
ตีครับ โอ้โห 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 ท่าได้มากเลย แต่ไม่โดนไข่เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวลงไปด้วยนะ ใส่มะนาวไปหนึ่ง สักสองสามหยดนะคะ นิดเดียว อ่ะ จีรัณบีบ โอ้โห อื้อหือ ล้างมือแล้วใช่ไหมลูก อ่ะ นิดนึง เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะคะ อ้าว ใส่ลงไป หนึ่งช้อน สองช้อน คนยัง
คนแล้ว
ทีนี้ใส่นมสดลงไปด้วยครับ เป็นนมสดจืดนะ จีรัณใส่
ที่ร้านไข่
ค่อยๆใส่ โอ้ หมดเลย
คนให้เป็น white
<laughs> คนยังไงให้เป็นไว้ คนอีก คนให้มันเข้ากันครับ
ไว้
ไว้แปลว่า
ขาวไว้
อ๋อ ไว้ขาว ทีนี้จะใส่เนื้อปูลงไป จีรัณใส่เนื้อปูครับ เดี๋ยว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  เทด้านนี้ โอ้โห <laughs> หมดเลยนะ สามขีด โอ้โห เนื้อปูเยอะมาก ทีนี้คนเบาๆนะครับ เดี๋ยวเนื้อปูมันจะแตก เบาๆ เบาๆ แบบนี้ โอ้โห
แต่ใจมันกุ๊บไข่
พอ ใช่ ให้มันทั่วๆไข่แบบนี้ครับ พอละ
ทั่วไข่
ใช่ เราไม่ต้องคนเยอะนะ เดี๋ยวมันจะแตกคนแค่เบาๆพอ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทอดไข่กัน เดี๋ยวเราจะใช้เป็นกระทะเล็กในการทอดนะคะ เพื่อให้ไข่เป็นก้อน ตั้งกระทะเล็กแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป
ไข่น้ำผึ้งเป็นน้ำยัง
ครับ ใส่น้ำมันพืชลงไป เดี๋ยวก็จะเอาไข่ลงไปทอดตรงนี้นะ
น้ำเดือดยังครับ
ยังครับ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อน โอ้ไข่เนื้อปูเยอะมากเลย แต่เนื้อปู เนื้อปูเป็นก้อนๆแบบนี้เลย นี่เจรันดู เนื้อปูก้อนนี่ก้อนเยอะมากเลย เห็นไหม เจนจะกินกี่ก้อน
หนึ่ง
หนึ่งก้อน ที่เหลือของใคร ของแม่เหรอ
แม่กับของพ่อ
อ่า เดี๋ยวลองเทสน้ำมันซิว่าน้ำมันร้อนหรือยัง หยดไข่ลงไปนะคะ ยังไม่มีการฟูขึ้นมาแสดงว่ายังไม่ได้นะ รอสักครู่ เดี๋ยวจีรัณให้คุณแม่ทอดนะ จีรัณทอดเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่นะครับ อ่า ตอนนี้น้ำมันฟูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปเลย
น่ากินเลย
<laughs> ยังไม่เสร็จนะครับ แต่เราก็จะคน คนให้น้ำไข่มันไหลออกด้านข้างนะคะ มันจะได้แบบสุกทั่วถึง ลดไฟอ่อนนิดนึง แล้วก็ค่อยๆคนตะล่อมไข่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้างล่างมันจะไหม้นะคะ เราต้องคอยตะล่อม
โอ้ไม่แล้ว
ไหม้แล้ว
แสดงว่าไข่เล่นบุกหรือมั้ง
เป็นยังไงไข่เริ่มบก ตอนนี้คือน้ำก็คือจะเหลือน้อยแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆตะล่อมนะคะ แล้วก็จะจัดทรงให้ไข่เป็นก้อน
ไข่มันก็ยัง
ยังครับ ใกล้แล้วครับ มันต้องรอใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าไข่มันอันใหญ่
ปากกาเจ๊กาจ้า
ตอนนี้คือไข่เริ่มเป็นก้อนแล้วนะคะ มันก็จะเซตตัวแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านไข่นะคะ คว่ำไข่ใส่จานหรือว่าใส่กระทะก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยเอาลงกลับไปทอดอีกรอบหนึ่ง ปิดแก๊สก่อนเนาะ เอาจานคว่ำแบบนี้นะคะ แล้วก็คว่ำ โอ้ว้าว
ว้าวน่ากินจัง
ยังไม่สุกครับลูก สวยแล้วแต่ยังไม่กรอบครับ แต่เรารอให้กรอบด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณแม่จะเอาไข่ลงไปทอดในกระทะนะครับ โอเคไหม
โอเคอ้าว
ว้าวไปด้วย อันนี้เรียกว่าช้อนตวง
นี่
ไว้ตวงทำอาหารครับ อันนี้ช้อนเดี๋ยวแม่เลี้ยงให้ โอ้ยลูกว้าย
เจ็บเจ็บลองดูเจ็บ
ไหนเจ็บตรงไหนครับแม่ดูหน่อย
จะต้องดู
เจ็บตรงตูดโอ้คุณ
เจ็บมากมา
แม่ลูบตูดให้ ไข่แม่ไหม้มัน <laughs> เจียนต้องยืนตรงๆครับ อย่าดิ้นไปดิ้นมาเดี๋ยวจะตกครับ เข้าใจไหม อ่า ไข่แม่ก็จะไหม้ด้วย กลับด้านไข่ก่อนนะครับ เด็กน้อยตก เราก็จะคอยกลับด้านไปมาเพื่อให้ไข่สุกแล้วก็กรอบดีนะคะ อันนี้ช้อนตวงเดี๋ยวแม่เล่าให้ฟัง อันนี้คือหนึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนนี้เรียกว่าครึ่งช้อนโต๊ะ เศษหนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะ อันนี้เรียกว่าช้อนชานะคะ เป็นหนึ่งช้อนชา เข้าใจไหม เข้าใจด้วย โอ้ เก่งมากเลย <laughs> เข้าใจได้ไงวะ โอ้โห ไข่น่ากินมาก เดี๋ยวแม่กลับด้านอีกสักรอบก่อน ด้านนี้เราจะเกรียมไปหน่อยหนึ่งนะ แต่ว่าก็พอได้ค่ะ ไปดูนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอ้โห ไข่เจียวปู จะบีบมะนาวใส่น้ำพริก บีบอีก โอ้โห บีบอีก อื้อหือ แสบมือไหม
แคบ
อย่าเพิ่งเช็ดพื้น เดี๋ยวแม่เช็ดมือให้ พริกขี้หนูสวนนะคะ พริกแดง แล้วก็มะนาวซอยนิดนึง หอมแดงด้วย อะไรนะ ของจีรันเอาอะไรซอสมะเขือเทศเนาะ กินกับไข่เจียวปู เดี๋ยวเรามาชิมไข่เจียวปูกันนะครับ เดี๋ยวคุณแม่ผ่าให้ดูดีไหม ผ่าตรงกลางดูซิว่ามีปูไหม
ตรงนี้มีบัวไหม
ไข่เจียวปูนี่เลย นี่เอาเนื้อปูใส่ตรงกลาง จะได้ดูเยอะๆเห็นไหม โอ้โห นี่มีปูด้วย ตักคำไหนก็เจอปู ร้อนไหมเป่าก่อนไหม เอ้า อื้อหือ ร้อนไหม มันร้อนเหรอ
ร้อน
ไม่ร้อนหรอก อืม
มะเขือจะได้ไม่ร้อน
ตักคำไหนก็เจอปูนะคะอันนี้เป็นปูเป็นก้อนๆเลยค่ะข้างใน
น้ำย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 ำอ่า
อ่า
ทำไมกินลัน
เออจีรันได้เอ้ยอืมอร่อยไหม
โอ้ย
รสชาติเป็นยังไง มันดีไหม
เดี๋ยว
ดีใหญ่มากเลยก้อนนี้ใส่อะไรดีใส่พริกน้ำปลานะขี้หนูสวนนิดนึง
กะกะโก
อื ม
ยักก็โจ
อร่อยมากใครที่ชอบเมนูไข่เจียวปูนะคะก็ลองทำตามดูได้เลยค่ะสูตรนี้ไม่ยากนะคะก็คือเน้นปูเยอะๆนั่นเองค่ะใครชอบปูเยอะมากน้อยนี่ก็แล้วแต่เลยนะลองปรับสูตรได้เลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ทำอะไรจีรันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคนที่สนใจผัดหมี่ผัดไทยสินค้าของครัวพิพิไลนะคะก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ ช็อป ดอท ครัวพิพิไล ดอท คอม หรือว่า Facebook Lazada Shopee ก็ได้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บายบาย
วายอ่ะกินต่อเลยดีกว่าเรามา มานี่เลยปูจีรันกับซอสมะเขือเทศปูคำใหญ่ ของแม่ก็เอาพริกด้วยพริกน้ำป่นนิดหน่อย